สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับอ้ำจาก HitechDee นะครับผม ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงปลายฝนนะครับ จะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเนี่ย คุณเคยพบปัญหากับการตั้งเต็นท์ไหมครับผม เวลาคุณไปเที่ยวช่วงหน้าหนาวเนี่ยคุณต้องกางเต็นท์ คุณเคยเจอปัญหากับการที่ไม่มีไฟใช้ไหมครับ คุณเคยเจอปัญหากับการที่ ไฟมีไฟก็จริง แต่ไฟหมดไหมครับ คุณเคยมีปัญหากับการที่อยู่หลายเต็นท์แล้วไฟไม่พอใช้ไหมครับ นี่ วันนี้นะครับ เราจะมีมาแก้ปัญหาให้คุณนะครับผม โดย เป็นชุดไฟนะครับ เขาเรียกว่าเป็นชุดไฟชุดใหญ่นะครับ เป็นชุดใหญ่ไม่ธรรมดาครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ ตับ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  เป็นไฟกระพริบนะครับผม เป็นหลอดไฟนะครับ มีทั้งหลอดไฟเป็นแผงครับ เป็นพาเนลนะครับ เอาไว้แบบตั้งนะครับ ใช้งานได้ แล้วก็มีทั้งเอาไว้เดินนะครับ นี่อยู่ด้านหน้านี่นะครับ ตอนนี้แสงมันสว่างหน่อยนะครับ อาจจะไม่เห็นชัดเจนนะครับผม แต่นี่นะครับ น้ำหนักไม่หนักมากนะครับ ยกสะดวกสบายนะครับ ขนาดกำลังดี นี่ครับ เป็นไฟพาเนลนะครับ นี่ก็ใช้ได้2ประโยชน์นะครับ ทั้งตั้งแล้วก็ เดินป่านะครับผม แล้วก็ไม่พอครับด้านหลังนะครับ จะมีฟังก์ชันต่างๆนะครับผม นี่มีฟังก์ชันเสียบหลอดไฟนะครับ เสียบปลั๊ก AC สำหรับชาร์จจากที่บ้านนะครับ ชาร์จแบตไปก่อนนะครับผม แล้วก็มีช่อง USB นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละอย่างเนี่ยใช้งานยังไงนะครับผม นี่ เวลาคุณใช้ไปแล้วเนี่ย คุณไปเที่ยวป่า ผมเชื่อเลยว่าคุณอาจจะไม่แค่นอนแค่คืนเดียวหรอก คุณอาจจะนอน2คืน3คืน อย่าง long weekend เนี้ยครับผม เพราะฉะนั้นไฟคุณชาร์จจากบ้านไปทีเดียวคงไม่พอ ระหว่างกลางวันเนี้ยคุณไปเที่ยวคุณไปอะไร คุณสามารถ ใช้ตัวแผงโซล่าเซลล์นะครับ ชาร์จทิ้งไว้ได้นะครับ ตัวแผงนี้นะครับแผงขนาดใหญ่มาก นะครับผม เราก็สามารถถ้าเป็นช่วงเที่ยงเนี่ยเราก็วางนอนระนาบเลยนะครับผม หรือว่าถ้าเกิดเป็นช่วงที่พระอาทิตย์เนี่ยมีการเฉียงจากมุมที่เราชาร์จนะครับ นี่เรามีขาตั้งสามารถกางออกได้นะครับ และสายนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ สายยาวมากนะครับ ยาวหลายเมตรครับ ยาวมัน3คนนี่ผูกคอตายยังสบายๆเลยนะครับผม ยาวสุดๆ นี่เราเอาไปวางหลังคารถแล้วลากมาที่ในรถยังได้นะครับ ยาวมาก ตัวนี้เราแค่นำมาเสียบเข้ากับด้านหลังนี่นะครับ ปรับเข้าไป มันก็จะเป็นระบบชาร์จนะครับ สบายครับ ไม่ต้องมีไฟอยู่ในป่า นี่ นะครับก็วันนี้เราไปเป็นหมู่คณะนะครับผม นี่หลอดไฟเห็นไหมครับ หลอดไฟนี่มีประโยชน์อะไรนะครับ หลอดเหมือนหลอดที่บ้านครับ นี่เป็น LED นะครับผม กรณีที่เราไปเนี่ย เราคงไม่ไปกางเต็นท์นอนคนเดียวใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปกางเต็นท์เป็นหมู่คณะ บางทีเรายกหมู่บ้านไปเลยครับ ยกตำบลไปกันทั้งอบตเลยก็ว่างั้นเถอะ นะครับ อันนี้นี่ กรณีเรานั่งโก๊งกันอยู่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับก็เป็นส่องอยู่ที่วงเล่าแล้วครับกำลังล่ำสุรากันอยู่ หลอดนี้อาจจะเป็น แม่บ้านนะครับผมเป็นเมียอบตเมียรองอบตนะครับเราก็ลากไป เขาก็ไปอาจจะตีไพ่นกกระจอกกันอยู่นะครับให้แสงสว่างนิดนึงแล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ หลอดที่หนึ่ง ปึ๊บเห็นไหมครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับนี่พอถอดออก ไฟกระดับนะครับ นี่หลอดที่หนึ่งยังไม่พอของเมีย แล้วลูกล่ะลูกๆไปครอบครัวลูกๆก็ต้องไปนะครับ ลูกๆนี่นะครับเวลาลูกๆเล่นโปเกมอนโกนะครับก็ยังมีแสงให้ลูกๆใช้นะครับในภายในเต็นท์ต่างหากนะครับ ยังไม่พอนะครับ แล้วกรณีที่ลูกน้องนะครับ โหมิตรสหายญาติป้าพี่น้องนะครับคนแก่นะครับเขาก็ต้องอยากมีของไฟของเขานะครับไว้ดูแลอยู่ภายในเต็นท์นะครับ นี่แล้วก็มีอีกดวงนึงครับเห็นไหมครับแท่ง3ดวงครับไปกันแบบยกอบตไปเลยทีเดียว ครับผม แล้วยังไงเราไปกันเยอะ คุณก็ต้องมีพก iPad iPhone มือถืออะไรก็แล้วแต่ที่ชาร์จสัพเพเหระพูดง่ายว่า ยกบ้านกันไปเลยยกบ้านยก ตู้เย็นกันไปเลยทีเดียวครับครบนะครับไปกันแบบสบายครับมีหัวชาร์จ DC ต่างๆ Android เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆครับนี่นะครับเสียบเข้ากับตรงนี้ ขออนุญาตถอดหลอดไฟออกก่อนนะครับ นี่นะครับ เราแค่เสียบ USB เข้าไปกับตรงนี้นะครับ นี่แล้วเราก็สามารถเสียบชาร์จกับมือถือหรืออะไรได้เลยนะครับเป็นพูดง่ายไฟได้ด้วยเป็น power bank ให้กับมือถืออย่างเช่นนะครับเอาง่ายๆคุณมีมือถือเครื่องนึงคุณเสียบ แล้วคุณเอาไฟเนี่ยส่องในวงอยู่นะครับคุณสามารถชาร์จมือถือเปิดคอร์ดกีตาร์ได้อีก โอ้โหแบบเนี่ยคุณวางมือถือไว้นะครับ แล้วคุณก็เปิดชาร์จไปด้วยดูดีดคอร์ดกีตาร์ไปด้วยแบบแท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 บโอ้โหมันสะดวกสบายมากเลยครับผม นี่นะครับ ก็ฝากไว้นะครับผมตัวนี้สามารถใช้ไฟได้แบบว่าสูงสุดนะครับ ไม่ต่ำกว่า10 ชั่วโมงนะครับนานมากนะครับเพราะว่าหลอดไฟก็ประหยัดไฟแล้วก็มีแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพครับอยู่ภายในนะครับผม น้ำหนักกระทัดรัดนะครับฟังก์ชันเยอะ เชื่อผมนะครับดีแล้วซื้อเรา HitechDee Shopping ขอบคุณครับผม